สวัสดีค่ะ นิทานม่ามี๊ EP 5 ชื่อตอน ข้าวปั้น คุณแม่เป็นคนรักแมว ไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหน ถ้าเจอลูกแมวที่ถูกทอดทิ้ง คุณแม่จะอุ้มกลับมาเลี้ยงที่บ้าน แล้วครั้งนี้คุณแม่ไปดูงานก็ได้เห็นลูกแมวสองตัวที่ไม่มีใครดูแล เป็นตัวผู้ ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าข้าวปั้นกับแซลมอน เช้าวันหนึ่งขณะที่ข้าวปั้นกับแซลมอนกำลังออกมาเดินเล่นอยู่ที่สนามหน้าบ้าน ก็มีเจ้าหมาสามตัว วิ่งไล่จับลูกแมว เจ้าแซลมอนเป็นแมวที่แสนฉลาดวิ่งไปหลบอยู่ใต้โต๊ะ คุณแม่ได้ยินเสียงดังโครมครามก็เลยออกมาดู
ข้าวปั้นข้าวปั้นอยู่ไหน
เจ้าข้าวปั้น ตกใจก็เลยปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวแล้วก็ลงไม่ได้
คุณพ่อช่วยอุ้มข้าวปั้นลงมาจากต้นมะพร้าวหน่อยค่ะ
ได้เลย แล้วคุณพ่อก็ใช้บันได ปีนขึ้นไปแล้วช่วยอุ้มเจ้าข้าวปั้นลงมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงหมากับแมวที่บ้านเราควรพาแมวออกมาเดินเล่นนะคะ และเฝ้าอยู่กับแมวค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับคืนนี้ขอให้เด็กๆนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ